ตอนนี้เรามาดูการ ผ่าเม็ดผ่าผลเบาบับนะครับ เพื่อที่จะเอาเนื้อในเมล็ดออกมา ใช้กิน แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาเมล็ดไปเพาะขยายพันธุ์ต่อ ผลเบาบับ ที่แก่จัดจะมีลักษณะ ผิวสีน้ำตาลเป็นกำมะหยี่ ซึ่งเปลือกแข็งมาก ก้านก็ก้านยาวและแข็งมาก แข็งแรงมาก สรรพคุณสมบัติความแข็งน่าจะมีผลต่อเรื่องของ คุณลักษณะของเนื้อไม้ด้วย เพราะเป็นไม้ที่มีคุณลักษณะที่แปลกท่านสังเกตครับ เสียงจะดังมากจากไม้พันธุ์ ก็แก่เต็มที่แล้ว สังเกตว่าแห้งและเนื้อเป็นกำมะหยี่นุ่ม จับผลก็ไม่หลุดติดมือ เป็นผลไม้ ที่แปลกอีกนิดนึง เรามาคอยติดตามศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ลักษณะการผ่าก็ต้องใช้ มีดที่มีความคมและแข็งแรงพอสมควร จึงจะผ่าแยกของเขาได้ แล้วก็ต้องดูจากร่องรอยการแตก ถ้าจะผ่าให้ได้ สวยงามไม่เละเทะดูจากร่องแตกของ ผิวของลูกเบาบับนะครับ จึงทำให้การผ่าง่าย ผมเคยผ่าในลูกก่อน ซึ่งขณะผิวแตกแยกแล้วยังมีความแข็ง ไม่สามารถจะแยกเปลือกออกได้ง่ายๆ ติดตามชมกันดูครับ ขั้วมีความสวยงามมากครับ ดูที่ขั้วดิครับ ดูจุกของขั้วสวยงามมากครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลักษณะเป็น กลีบดอกห้าชั้น ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นดอกที่แท้จริง แต่ว่ามีต้น แม่พันธุ์สำหรับลูกนี้อยู่ที่สิงห์บุรี และไม่ใช่ต้นเดียวเจ้าของสวนทำไว้หลาย หลายต้นมาก ก็โชคดีที่ เพื่อนได้ไปพบ แล้วก็รู้จักเจ้าของสวนได้นำมาแบ่งปัน ให้ขยายพันธุ์กันต่อไป ที่ต้องการผ่าลักษณะนี้เพราะ เสียดายผลนะครับ ไม่อยากผ่าให้มีความเสียหาย เผื่อจะได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอีกต่อไป โดยเฉพาะผมมองดูว่า ผลไม้ที่มาจากธรรมชาติมีความแข็งแรงทนทานอย่างนี้ ก็ไม่อยากจะให้มันสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ อาจจะเอา เปลือกหรือผลของมันไปทำผลงานศิลปะต่อไปครับผม